สวัสดีครับ สวัสดีคนไทยในสวีเดนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่อยู่ประเทศไทยด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์กล้วยทีวีนะครับผม วันนี้นะครับก็ ตักลิ้นก่อนนะครับผม ราคายังไม่ขึ้นเลยนะครับ อัปเดตราคาอยู่ที่6บาทเหมือนเดิมทุกคนเลย อยู่ที่6บาท วันนี้บรรยากาศน่าจะ คิดว่าสิบ่ค่อยตกนะครับ สิบ่ตกลัดทางเขาดอกว่านะครับ ทางนี้แกล้งอยู่ครับ แกล้งอยู่ ข้างหลังนี่แกล้ง มืดมามืดมาอีกแล้ว ซุมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดอิหยังครับ เพราะว่า ส่วนมากก็บ่ได้ถ่าย เพราะว่ามัน จั่งใดล่ะ ฝนตกครับ 2-3 มื้อฝนตก บ่ได้อัพคลิปให้ลงให้เบิ่งเลยครับ นะ วันนี้ก็ตักได้1สอบแล้วก็สิ ไปย่างหาเบิ่งก่อนบัดนี้ครับ ว่าหม้องใดมีบ่มีนะครับ นี่ครับเป็นกระสอบ อันนี้เป็นกล้องหน้านะครับ กล้องหลัง อันนี้ มันอาจสิบ่ได้ยินแน่เด้อครับ คิดว่านะ ก็ต้องขออภัยตรงนี้นำ เพราะว่าผมเอา ถุงยางห่อโทรศัพท์ไว้ครับ เพราะว่าน้ำมันเข้านะครับ ใส่ในกระเป๋าไว้มันก็เข้านะครับ น้ำมันซึมเข้าไป นะครับผม ก็ย้านมันเปียกนะครับ โอเค กล้องหลังก็สิถ่ายให้เบิ่งบ่ได้ นอกจากฝนสิบ่ตก เดี๋ยวผมก็สิถอดออกมาให้ถ่ายให้เบิ่งกันนะครับ มันมาอีกแล้ว เป็นโยนเป็นโยนมาอีกแล้วครับทุกคน ฟ้าไหม แหล่เอ็นๆมาอีกแล้ว ผมก็สิกินข้าวก่อนแล้วก็จั่งสิย่างไปหาเบิ่งนะครับ ได้เท่าใดก็เอานะครับ เพราะว่าใกล้ได้กลับบ้านละ เหลืออีก2อาทิตย์ กำลังดีใจมากเลย ดีใจดีใจ ใกล้สิได้กลับละ อยากเมือแฮงแล้ว เมื่อยละ <laughs> นะครับ เดี๋ยวก็สิกินข้าว นั่งกินข้าวก่อนแล้วก็สิ ไป ย่างเลาะเซอร์เวย์เบิ่งจักหน่อยนะครับ ฮอดหม้องใดก็สิถ่ายให้เบิ่ง ดีบ่ดีอาจจะเจอหม้องหญ้าๆครับ แบบเป็นพืช เอ้ย เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่ง คันมันพ้อนะ เพราะว่าผมตักไปนี่มันพ้ออยู่ มันเป็นโพน เป็นโพนครับ ดูเป็นโพนนะ ตอนนี้เดี๋ยวก็ค่อยๆอัปเดต อัปคลิปกันไปทีละหน่อยครับผม นะ พี่สวนไว้เลย เบิ่ง 3ถังครับ ยังเหลืออยู่ในถังอยู่เนี่ย เหลืออยู่ในถัง เติมก่อน <laughs> หมากใหญ่ดีอยู่ครับ หมาก ใหญ่อยู่ นะครับ ครีมทาหน้านะครับ เอามาร์กหน้าได้เลยครับ บ่ต้องไปเสียเงินซื้อเครื่องสำอางหลายนะครับ หน้าขาวผมก็ มาร์กซุมื้ออยู่เด้ มาร์กเกือบซุมื้อพู้นเดะนี่ ทานำหน้า กำทาสดเลยครับ ไม่มีสารอะไรเลย มันเป็นกรดในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ หมากผมอยากให้เห็นหมาก หมากใหญ่อยู่ ลางอันนะ นี่ๆๆๆ หมาก ต้นนี้ ต้นนี้ใหญ่ ดอก มากนะใหญ่ๆนี่ครับ นักดีสุกครับ สุกกำลังสุกดี นะเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจนะครับผม กดผู้ใดไอ้คลิปบ่แจ้งเตือนนะครับกด ไอ้ติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่ง กดติดตามใหม่นะครับ ยกเลิกแล้วก็กดติดตามใหม่นะครับ ให้คลิปมันแจ้งเตือนนะครับผม และ ผมสร้างเพจมาแล้วครับเดี๋ยวที่ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นให้เบิ่งนะครับเพจรูปเพจนะครับเพจจารย์กล้วยทีวีนะครับผมก็ฝากเข้าไปติดตามเดี๋ยวผมก็สิทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับข้างล่างนะครับผมให้คำอธิบายกดเบิ่งได้นะครับผมกดเข้าไปติดตามให้ผมเนี่ยครับผมนะ สร้างไว้แล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวก็ ขออนุญาตนะครับกินข้าวก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปย่างไปกับสิถ่ายหม่องให้เบิ่งนะครับผม นะโอเคนะครับ กินข้าวก่อนขอกินข้าวก่อน มาครับหลังจากผมกินข้าวแล้วผมก็ย่างเซอร์เวย์ จักหน่อย รถบ่ใหญ่ครับรถบ่ใหญ่ ตั้งไว้แล้วก็ นะครับ หม่องมีก็มีครับ อันนี้ถือว่าบ่ค่อยหนาปานใดแต่ว่าพอได้ตักอยู่ นะครับอยู่ข้างใน ผมตั้งคุไว้แล้วหม่องนั้นนะครับสิพาไปเบิ่ง นี่นะครับ เบิ่งเอาครับ นี่มีอยู่ พอได้อยู่ครับเนี่ย พอได้ตักอยู่ครับนี่ อันนี้ย่างเข้ามาเบิ่งซื่อครับ เบิ่งครับ ได้อยู่ได้อยู่ เป็นจุกเป็นจุกมากเลย เป็นย่อมเป็นย่อมอยู่ ได้เรื่องได้เรื่อง นี่ครับ ถือว่าหนาอยู่ครับได้อยู่ ครับ ย่างเหยียบได้อยู่แต่ว่าบ่ย่างโอ้ย นี่แหละมองผมบอกอะผมสิตักนะ ผมสิตักว่าบ่ตักผ้าเครื่องไปจั่งซี้เด้อครับ ผมจะบ่ตักผ้าเครื่องไปตัก สิไปตักข้างๆเล็มข้างๆเข่าข้างกลางครับ มันเอาหน้าสุดมองหน้าสุดครับนี่ครับ พอได้อยู่พอได้อยู่ครับวันนี้ดูเอา ครับแดงๆนะแม่นเบิดแล้วครับมันนะ บ่กล้าย่างเหยียบหลายครับหมากไม้สิแตกครับ เบิ่งเอาครับเฮ้ย เป็นจังบุญครับเป็นจังบุญ นี่ละ นี่ละครับ แล้วที่ตักออกมาเนี่ยครับเห็นว่าถังผมตั้งแล้วผมย่างอ้อม พุ่นละครับ ย่างอ้อมล้น ก็บ่เป็นหลายปานนี้นะครับผมเดี๋ยวสิไปตักแล้วครับ นะตอนนี้ก็สิบ่ายสามละ เห็นบ่ปะสิบ่ายสามนี่ละบ่ายสองบ่ เหมือนกันนะครับ บ่ายสองครับบ่ายสองตอนนี้บ่ายสอง ก็ตักไปฮอดค่ำก็พอดีครับเดี๋ยวก็สิถอยออกไปแล้วก็จังสิถ่ายให้เบิ่งนะครับว่ามื้อนี้ได้จักสอบนะครับ โอเคนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้ำ ครับ มาครับ ไปก่อนไปตักก่อนตักก่อน เดี๋ยวย่างออกไปถอยไปไว้เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะครับว่ามันได้จักสอบนะครับมื้อนี้ นะครับ ตก นี่ครับถัง โอเคเราจะเริ่มตักกันเลยนะครับ เจอกันครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเจอกัน มาแล้วครับถอยแล้วนะ รุ่น
อยู่หุ่นบ่
ว่าได้จักสอบ
ใกล้
พาเบิ่งครับพาดู
เลี้ยวบ่ได้ไปพุ่น
<laughs> 1 2 3 4 5 6กระสอบครับวันนี้6กระสอบ6กระสอบ นะยังไม่หมดเด้อครับเหลืออีกเยอะ เหลืออยู่เอ้ย ขวดนึงครับนี่อีกขวดนึง นี่อีกขวดนึงถ่าเขาเจ้ามาครับถ่าไฟมาโอ้ยถ่ารถมา ถ่าไฟมา อยู่พุ่นอีกจักสอบ
ตาม
3 9นะครับ
จริงๆ
นี่ วันนี้ได้9สอบ รุ่นน้ำหนักบ่เนี่ย
โอ้เบิดเนาะ
รุ่นน้ำหนักเลยครับ หารุ่นน้ำหนักอยู่โรงงานเลย
ใกล้เด้ว่ามันถอยไง
นะครับ
แม่ง
มืดละตอนนี้เป็นเวลา
ที่พวกขึ้นมาเดียวเดียว
1 ทุ่มครึ่ง 1 ทุ่มครึ่งยังไม่มืดนะ ยังไม่มืด
ตามบักดำให้
แต่ฟิงไฟถาครับรถ <laughs> ติดตมมาสั่นดิเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นพากันเอารถขึ้นอยู่ ไหมหกว่าสั่น หกหกนี่ครับหมุนปลาเอา เพิ่งเอา ไก่ละไก่ละยุงโตกไง นี่ครับ
เมื่อวานนี่หกสอบหกสอบได้90
นี่6 สอบนี่ยัดหมดเลย
ว่าจะไปยัดเนาะ
ยัด
เหรียญ
ยัดเอ คู่สามคู่ครับอันละสามคู่สามคู่ครับ เต็มเต็มครับเข่งๆยัดบ่ยัดเบิ่งเอาครับ
นี่ สอบร้อยแล้วเนี่ยเนาะ
ไม่
ร้อย
ได้คัดกากบากเอาครับทั้งอัน
ไป พูดอีกไปเนี่ย
สวดสวดจนพูนออกมาพุ่นนะครับ <laughs>
ว่าได้ว่า150
แน่นอนต้องเกินคาดเจอกันที่โรงงานนะครับเจอกันที่โรงงาน ได้ดูแล้ว อันนี้มีโอกาสได้ดูแล้ว
พี่ลงผิด <laughs> สี่หนุ่มแล้วว่าสี่หนุ่มข้างล่างเฉย
อะไร
เดี๋ยวพี่ใส่ให้ใหม่ไม่เป็นไร
งง
สามหนุ่มสลับลงมานะครับ เสียใจด้วยนะ ตัวเองไม่ได้ตรงนั้นนะครับ
อ้าว
เสียใจด้วย
178.65
17865เนี่ยเป็นสี่หนุ่มนะครับ
บอกว่าสามหนุ่มได้ฮอด178มึงก็ไตเลย
เป็นไปไม่ได้ครับเป็นไปไม่ได้ครับ ที่สลับชื่อ
มาตรฐาน
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
อยู่ที่100 130 120ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นี่นะครับ
นะครับวันนี้ไป
นี่ปาด
พอ
<laughs> ปาด
โอ้ตกใจเลยเว้ย
178.65
ปาดเลย
นี่ฮอด 178ดู
ไม่ต้องห่วงครับ มันไม่มีผิดหรอกครับ มันเช็คได้หมดครับ
บ่เห็นบอกไม่ครับนี่ที่ฮอด178ก็ตกใจเลยเว้ย ไปเลย140
พี่ทำสี่หนุ่มสลับกัน
อ๋อ
โอเค
อันนี้ 146.33นะครับนี่ครับ
.33 ครับ
นี่ใครจะติดต่อมานะครับนี่ คนนี้เลย คนสวยๆน่ารักน่ารักนี่แหละครับ
มาลำบากนะครับ <laughs> ลำบากสู้ได้ไหม <laughs> ถ้าลำบากสู้ได้ยินดีต้อนรับครับ
<laughs> นี่
มาเก็บหมากไม้ไม่สบายเนาะ
ครับ
ต้องคน แข็งแรง
สบายสิใครว่าไม่สบาย
แล้วก็ มีความอดทนสูง
งาน
<laughs>
ฝนตกก็ไม่ได้หยุดนะ
สบายรายได้หลักแสน
งานสบายรายได้หลักแสนเนาะ
นี่คนได้200,000มีนะ แต่เขาก็
อืม
เหนื่อยสุดๆ ของเราเอาให้ได้ถึงแสน
สู้ๆครับ
แสนครับแสน
สู้ครับสู้ๆครับ
แสนสาหัสไป
ปีนี้ไม่ได้ตั้งเป้า
<laughs> ไว้เจอกันครับบ๊ายบาย